ดู map เบอร์เกอร์ใช่ไหม
ใช่
โอเคเข้าไปเลย
เอ่มเป็นพนักงานแล้วค่ะ ต้องทำไงบ้างนะคะ
ตังลูกค้า
ไปแล้ว
มันจะบอกเมนูอยู่ข้างบนเนี่ย
เมนูอยู่ข้างบน
พี่ฟ้ามองมองทำไมขนมปังเมนูอยู่ ตรงโน้น
อ๋อ ทางนี้เหรอ
<laughs>
บนอะไร
ข้างบนเนี่ย ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ร้านเราไม่น่ารอดนะพี่
โอ้โหไฟ
ต้องรอดเดี๋ยวผมเข้ามาแล้ว
นี่คือไฟสิคะ
ผมมีวิธีอยู่
อืม
มันดับยังไงผม ผมใช้ไม่เป็น
หมูละ
คุณจะ ขนาดครูจะใช้ไม่
เดี๋ยวผม
ผมใช้ไม่
เป็น
เข้าไป
เป็น เออแต่มันใช้ยังไง
อุ้ย ยืนบนไฟได้ด้วย
ว้า
ไป
แย่แล้ว ทำไง
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
มาแล้ว
มันหยิบ มันหยิบออกมาได้
ไปแล้ว
เฮ้ย
ดิคุณ
มาแล้ว
ถังขยะถังขยะอยู่ไส
แต่ลูกค้าทำไงอ่ะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
เอา เอา เอาไปทิ้งก่อน
แย่ละ ไอไอที่มันไหม้แล้วเนี่ยนะ
แมวมา
เอ้าเหรอ อันนั้นมันไหม้เหรอ
แมวมา
จะว่าดำเมี่ยมขนาดนี้เนี่ย
นั่นไม่ใช่จานเหรอคะน่ะ
อันไหนพี่อันไหนพี่จะหยิบอันไหน
ไอ้ดำๆอยู่ข้างล่างอะ ไม่ใช่จานเหรอ
อ๋อ
ขนมปังเหรอ
โอ้นี่นี่มันเนื้อไหม้พี่นี่มันเนื้อไหม้
เอ้า อ๋อ
จานวางวางอยู่จานวางสีขาวอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่คือจาน
เฮ้ย แมว
ย่างเนื้อแมว
เฮ้ยเอาเอาแมวมามาย่างนะ
เฮ้ยได้เหรอคะ
อุ้ย อุ้ย
หนูลุกขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้
อะไรเนี่ย ทำไมมันกระตุกกระตุกจัง
ก่อนนะคะ
โอ้
เอา
กด
มากินแล้ว
เอาเอา
กดหยิบยังไง
เอา
โอ้
นะ
มันกดหยิบขึ้นไม่ได้
เอา ฟ้าใช้เมาส์ค่ะ ฟ้าไม่แน่ใจอ่ะ
กดไปที่ขนมปังหรือเปล่า
One hour later.
ไอ้ขโมยจานเขาไปอ่ะ เขาอุตส่าห์ทำไว้ แล้วน้องเนื้อเขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
มา
เนื้อเนื้อมันวิ่งได้ด้วยเหรอ
เนื้อวิ่งได้ เนื้อวิ่งได้ด้วยเหรอพี่
มันกระเด็นน่ะ
อ๋อ เออได้แล้วของใครไม่รู้ หยิบวิ่งมา
เอ้ยนี่นี่นี่เอาไปเสิร์ฟเลย เอาไปเสิร์ฟ ผู้จัดการหาย
อึ๊บ
ผู้จัดการกำลังเข้าไปใหม่
คุณลูกค้าเอาไป
รอเราแป๊บนึง
เอาไป กินเข้าไป
บังคับนี่หว่า
มีแค่ มีแค่เนื้อ เอาไปก่อน
เอา
โอ้
อะไรเนี่ย
เขากำลังย่างแล้วค่ะเขาย่างเอาย่าง
อ้าช่วยด้วยเบอร์เกอร์ติดมือ
ย่างสวยๆย่างสวยๆเอา
เนื้อติดมือ เอาลงไม่ได้
เนื้อติดมือ <laughs> วิเนื้อสวยมากเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
รู้
มันจะบอกอยู่นะว่าสุกหรือไม่สุก
จริงแต่มันเอาวางไม่ได้
รู้รู้รู้
มันมันบอกตรงไหนคะ
รู้
มันจะขึ้นไอ้ข้างๆอ่ะ
นั่นรู้ไหมพี่
ข้างตรงคำอธิบายอ่ะ
ไม่รู้ไหม
อ๋อค่ะ
ลองลองหยิบขึ้นขึ้นมาดูมันจะบอกอยู่ ถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าไม่ผ่าน
แล้วสีเขียวล่ะ
สีเขียวก็ผ่านแล้ว แล้วแล้วทำไม ขา
Perfectly cook อ้า
ขาคนนี้ไหม้อ่ะ
ขาใครคะ
ถ้าดูสิทำไมเอาออกไปแล้วอะ
ไม่ได้ออกออกรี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 
หายไปแล้ว อ๋อ
นี่เขาได้เนื้อหนึ่งอันแล้วนะเขาบอกว่าดี
กลับมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวผู้จัดการกลับมาแล้วเหรอคะ
ไอ้หนู
ไม่ใช่พี่
ทิ้งเลย
พี่เมาส์พี่เมาส์
ใคร
ทิ้ง
กลับมา
อ๋อพี่
ทิ้ง
มิกกี้เมาส์เออมันไปแล้วไปแล้ว
น้องหนูเหรอ ต้องไล่ โอ้ย
เอาหนูเอาหนูมาย่างเฮ้ยมันเข้าท่อไปแล้ว ทำไมร้านมันสกปรกอย่างนี้
<laughs> ทำไมร้านสกปรกอย่างนี้
คิว
ร้านอะไรตรงพื้นเนี่ย ใครให้เอาเบอร์เกอร์มาไว้ตรงพื้น
โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยจานกิ้งได้ วาง
เฮ้ย
โอ้
จาน
โอ้อะไรเนี่ย
อ๋อ
มันมีคนสั่งของใครสั่งของอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่ได้สั่ง กำลังตั้งใจทำอยู่
ใครคะ สั่งของ
ขอจานหน่อยครับ
ใครสั่งอะไรเนี่ย
ต้องยกไปให้เหรอคะ
อ๋อชีสชีสนี่เต็มเลยเต็มเลยพี่ มีคนสั่งมานี่นี่เป็นกล่องเลย
โอ้ แล้วแล้วอย่างไร
แล้วก็อีก อีกอย่าง
เปิดอย่างไร
กดตัว E หรือเปล่ากดตัว E ตัวกล่องมีเนื้อด้วย
นี่
วางวางวางแล้วกดอ๋อกดคลิกขวาปะ
คลิกขวา
อ๋อคลิกขวาหรือเปล่านี่ไง
ก็เอา
โอ้ดีค่ะโอ้
เอามา
นี้
ไอ้ตรงนี้
เพียบเลยเต็มพื้นเลยพี่
มา
เอาไปใช้ได้ง่ายดี
เนี่ยชีสเต็มเลย
เดี๋ยวเขา ย่างเนื้อให้อ่า
แล้วใครสั่งไม่หยุดเลย งบเราพอเหรอเนี่ยสั่งไม่หยุดเลย โอ้โหย่างไม่ได้
แล้วก็ใส่ตรงนี้
โอ้ยนี่เขาย่างแล้วย่างแล้วไฟไหม้ใครย่างใครย่างชีสไว้คะเนี่ย
โอเค
คุณผู้จัดการหรือ
แล้วเนย
เอ้า
เปล่า
เออรู้ได้ไงอ่ะเอาผมลืม
เห็น เห็นเอาไปสิ
เอาเห็นด้วย
ทำไมห้องครัวมันรกจังอ่ะ นี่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 
โอ้ยหนูหนูคาบกล่องไปแล้วหนูคาบกล่องไปแล้ว โอ้เอาไปทั้งกล่องเลย
คาบกล่อง นั่นมันหนูอะหนูหรืออะไรคาบกล่องได้
เฮ้ยมันเด้
เดี๋ยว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 เนื้อไหมเดี๋ยวเนื้อไหม
โอ้ยเอาไปทั้งกล่องเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอันนี้ ดีค่ะเอาไว้ข้างล่างก่อนอันนี้ดีเขาบอกว่าดี
แล้ว ล็อกเข้ากองของร้าน
อ่ะเนื้อเอาเนื้อไหมคะคุณพี่เหมียว
อ้าวเฮ้ย
โอ้
กำลังทำอาหารอยู่ครับ
มันเอง
ได้แล้ว
โอ
เสิร์ฟลูก้ค้า
ด้วย
นั่น
ได้ได้สักทีเมนูเนี่ย
นั่นคือแฮมเบอร์เกอร์เหรอ เอ้า
อ่ะเขาสั่งเฟรนช์ฟราย
เนื้อ ฮะ
เขาสั่งเป็นไฟอะ
อ่ะไม่เป็นไรคนนี้กิน คนนี้กินใช่ไหม
เขา เขาทำอาหารไม่ค่อยเก่งค่ะ
นะนะ
วางไม่ได้
ให้ตังค์เปล่าให้ตังค์เปล่า
เอ้ยได้แล้วเขากำลังกิน
โอ้
โอ
ผู้จัดการ
้
อ้าว
เงินครั้งนี้ผมขอเป็นคนเก็บเองนะ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ผ่าน
โอ
ไหนอะตรง
้
อ้าวขนม
ไหนอะ
เอาหยิบคนได้หยิบคนได้
เอามันไปทิ้งหลังร้าน
เฮ้ย
ไอ้หยิบคน
มันกินไม่จ่าย
หยิบคนได้ด้วย
เอามันไปทิ้ง
กินไม่จ่ายมันไม่จ่าย
มันไม่จ่ายจับกดน้ำ
เป็นไฟเหรอคะสักครู่นะคะ โอ้
ไป
ลูกค้าเยอะเลย
มานี่ ไม่ไม่จ่าย
อะไรนะ
เออมันหัวร้อนมันหัวร้อน
ใช่ไหม มานี่
พี่มัน
วาง
ไม่จ่าย
หัวร้อน
เงินสดตรงนี้
พี่มันจะตีผม
ใครคะใคร เฮ้ย
ไปไหน
โอ้ย
Stop that โอ้
มันกินไม่จ่ายลงโทษมัน
เออมันโวยวายเอาโวย
จับมันไปทิ้ง จับมันไปทิ้ง
เอา เอาเอาพนักงานล่วงไปแล้วพนักงานล่วงไปแล้ว
เออจับ
กินไม่จ่ายต้องไปนี่ จำไว้
เฮ้ยหนู
ไป
โอ้ย
เอากล่องไป
ขนมปัง
ขนมปังขนมปัง
ทิ้ง
สั่งสั่งก่อนขนมปังหมด
ผม
เอากล่องไปทิ้ง
ขนมปัง
ขโมยจากมือครับมาทำ <laughs> เอาวางเอ้ยแล้วเอาจานผมไปทำไม กำลังเล็งอยู่เลย
เฮ้ยคนมาแย่งขนมปังผมอ่ะ
เอ้ยอะไรนี่มันเอ้ยผมหยิบใหม่ก็ได้
ถ้าขนมปังแล้ว
อย่าทะเลาะกันนะคะ
เปิดเปิดกล่องด้วยเปิดกล่องด้วย
แล้วใครขโมยจานไปได้อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูมันเข้าไป
เปิดกล่อง
ร้านนี้สามัคคีกันมากเลยมีแต่คนขโมย นี่ไงขนมปังขนมปัง
ร้านทำไมซกมกจังเลย
ชีวิตจริงมันทำยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มันเป็น มันเป็นนโยบายของร้านไม่ใช่เหรอ
ชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละ
วางขนมปังยังวางยากเลย
เขาทิ้งขยะไม่ได้ค่ะ
พี่ฟ้าทิ้ง ทิ้งกล้องนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แต่คุณทำสิคุณทำสิ
เฮ้ย
เฮ้ยกล้องมันกางปีกได้มันกางปีกได้
ไป
มันไม่ลงไปมันกางปีก
ใช่ไหมเย้
เดี๋ยวนะ ต้องใส่หน้าผักจำได้ว่าลูกค้าชอบกินหน้าผัก
อันนี้ไม่ได้เรื่อง อือ
Two thousand years later.
ร้านเราก็สะอาดเหมือนกันนะเนี่ย
ไหน
มันหยิบอย่างกับเป็นเจ้าของบ้านเลย
อ่า
เอ้าเดี๋ยวนะ
อันนี้มาวางแทน
แล้วถังดับเพลิงหายไปไหนอีกแล้ว
โยนถังขยะแล้ว
โอ้โห ยาเป็นไฟหมด
จำเป็นต้องใช้แล้ว ขายได้ขายไปเลย
ร้านนี้มีเวลาปิด
ไอ้คนที่
ไม่
ร้านไหมคะเนี่ย
ไม่มีเปิดตลอด
ไม่มี
โอ้โห
เลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
เซเว่น
เอชั่วโมงเดียวก็เจ๊งแล้ว
ใครกดอะไร
ไป ไป
ไอติมครับไอติม
<laughs>
ไอติม
แล้วคือ แล้วถังดับเพลิงอะดู
เขาเอากระดิ่งไปทิ้งถังขยะ
เฮ้ย
โอ
ไม่นะ
้
เฮ้ยหรือว่าอันอันนี้มันเป็นวิปครีมเนี่ยมันเปิดได้ด้วย
เอ้ย
อาจจะเป็นวิปครีมก็ได้นะ
คุณดีเดย์ไปทิ้งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ผมเจอถังขยะในนี้เฮ้ยผมเจอถังดับเพลิงในนี้
ไหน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 
ผมยังอยู่ในใต้นี้อยู่เลยเนี่ย
เอามา อยู่ไหนอะไหนอยู่ไหนอะ มันตกท่อแล้วเหรอ
กับท่ออยู่ในท่อมันมันไม่ยอมลงอ่ะมันมีขยะเยอะเกินอ่ะ
โอ้โห ไม่เราเราจะทิ้งร้านไม่ได้
แมว อ่าแมวไมค้าไม่ไม่
อ้า เขา
อึ๊บฮึ
ได้
มาหาคุณพี่เหมียว
บเอาออกมาได้ด้วยประเด็น
เออเอา
เอ้า
เอา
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 เอ้ย
ฮึบ
อ้าว
อึ๊บออกมา
พี่ฟ้าตกมาแล้ว
เอา เอาเอากระดาษดัน
<laughs>
เอาลงไปด้วย
เอากระดาษดัน
โอ้ อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว
มันดู
แย่แล้ว
เฮ้ยหยิบ
วุ่นวายมากเลยค่ะ
หยิบ หยิบกระดาษสิ หยิบกระดาษแล้วลองเลื่อนขึ้นอ่ะมันจะบินขึ้นได้อ่ะ
เอาหยิบกระดาษหยิบกระดาษ
อ่า
หยิบกระดาษเร็ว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 
หยิบกระดาษแล้วบินขึ้น
ช่วยด้วย
หยิบกระดาษแล้วเลื่อนหน้าขึ้นมันบินได้
ช่วยด้วย
ผมผมผมใกล้จะเป็นอิสระแล้วผมจะหลุดได้แล้ว
โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว จะลงแล้ว
อือ
รีเซ็ตตัวเอง
ช่วยด้วย
จะได้เป็นอิสระแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอาผู้จัดการก็ลงมา
อ่า เอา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 
อ
เอาเอาออกอือกไปออกไป
ม คุณเหยียบผมไว้แล้วผมจะออกยังไงอ่ะ
ตัว E คือฟลิป
มันมันติดมันติด
อ้าต้องกดให้มันพับอ้า กดให้มันพับก่อนนะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน
เอง
ทุกคนอยู่ในถังขยะ
พี่ พี่ยังอ่านคู่มืออยู่อีกเหรอ
ไม่ได้
A few moments later.
เอาขยะไปทิ้ง
<laughs> แล้วอย่าตกลงไปนะคะ
เดี๋ยว ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครทิ้งกระดิ่งผมก็ไม่กระโดดตามลงไปหรอก
ตกจะขึ้นไม่ได้ พี่ฟ้าพี่ฟ้าเอาตังค์ไหม
ฮะ นี่ตังเหรอ
อ่ะรู้สึกสงสาร
นี่ตังเหรอ
สงสารจะเกินนะผมให้ใช่ใช่
หยิบไงหยิบหยิบไงหยิบไง เฮ้ยชึบ
กด หยิบแล้ว
ตรง
อ๋อ
ก็เอาเอามาวางวางวางตรงนี้อะ
นี้
อุ้ย
เคาน์เตอร์
ใจดีจังเลยค่ะ
วางตรงเคาน์เตอร์
ผู้จัดการ ว้า
ดูตังค์พี่เลย
ไหนดูสิ
ที่รถ
มีสิบเอ็ดบาท
ผ่าน
เห็นตังค์
เอาผู้จัดการ
<laughs>
เนี่ย
นี่อันดับพนักงานเหรอเนี่ย
ยังไม่ถึงยี่สิบเลย ไม่ถึงยี่สิบเลยเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
พนักงานดีเด่น
เขาล้างท้ายเลยนี่นะ ไม่เป็นไรนะ
ชีส ชีส ชีสอันนี้ของผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ชีส
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงแบบ
อ้าวผู้จัดการเป็นฝั่ง
อันนี้ของผม มันได้ตังค์นี่เอง
<laughs>
นี
ตัวนั้นเห่รอ คนไหน
ตัวนี้ใครสั่งอ่ะ
คนไหน
ผู้หญิงผู้หญิง
นี่เหรอเอา
หญิง
ผู้หญิง
ไปค่ะ อุ้ย
มีวางธรรมดาด้วย
ต้องต้องหยิบเงินไปวางด้วยตรงเคาน์เตอร์หยิบเงิน
อุ้ยหยิบเงิน
แล้วทำไม
วาง
อย่าเล่นมา
เรา
เคาน์เตอร์
เล่นมาตั้งนานนะทุกคน นี่
<laughs>
ว้าว
นี่ไง สิบสามบาทแต่ผมเงินเยอะสุด
ที่
ยี่สิบ
ว้า
ผมไม่ได้
เอ็ดบาท
ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย
ผู้จัด
ว้า
ผู้จัดการเงินตั้งแปดสิบเอ็ดบาท
ว
ไม่เลย
ได้
ก็ปิดปิด
ไป
กดปิดปิด
ปิดคลิปเพียงเท่านี้
ไป